สื่อดังแฉแฟรงก์เฟิร์ตชวนแมนยูแจมดีลเอกิติเก้ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะปิดจ็อบไปจำนวน 95 ล้านยูโรนะ หาแล้วยังไงสุดคลั่งเมื่อลิเวอร์พูลยังคงมีแผนในการเสริมทัพอีก 2 คน อาจจะใช้เงินทะลุกว่า 1.7 หมื่นล้านบาทก็เป็นได้ เอาแล้วยังไงอยู่หรือย้าย เปิดเรทต้นสังกัดฤดูกาลใหม่ของนูเยส เอาแล้วยังไงมาแล้วนะ ทีมแรกทาบทามคว้าดาวดังลิเวอร์พูลคุยกันคืบหน้าหลังสอจะย้ายทีม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนแฉว่าแฟรงก์เฟิร์ตเคยติดต่อชักชวนให้แมนยูมาร่วมแจมดีลของโอโกเอกิติเก้ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะปิดดีลในครั้งนี้ได้ โดยการความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะยุโรปมีเรื่องน่าสนใจเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอแม่นรายงานข่าวบอกว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้ติดต่อชักชวนให้แมนยูเข้ามาร่วมวงในการล่าตัวโอโกเอกิติเกก่อนหน้าดาวรุ่งวัย 23 ปี หลังจากที่นิวคาสเซิลและก็ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อย่างหนักในเวลานี้ โดยแฟรงก์เฟิร์ตต้องการจะปิดดีลให้กว้างขึ้นด้วยการดึงทีมระดับบิ๊กอย่างทางด้านของปีศาจแดงเข้ามาแจมเพื่อที่จะกระตุ้นการแข่งขันด้านข้อเสนอ แต่ว่าดูเหมือนว่าแมนยูจะไม่ได้รับคำตอบรับคำเชื้อเชิญในครั้งนี้ และก็เลือกไม่เดินหน้าต่อไปในดีลดังกล่าวในครั้งนี้ซะมากกว่า ผลสุดท้ายแล้วกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ปิดเกมไปอย่างเด็ดขาด โดยการรายงานข่าวล่าสุดเปิดเผย ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับแฟรงก์เฟิร์ตได้เป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ แล้วด้วยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ประมาณ 95 ล้านยูโร หรือประมาณ 82 ล้านปอนด์ เอกิติเก้ตัดสินใจเลือกย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลที่ข้อเสนอมาก่อนหน้านี้ก็ตามที และแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะพยายามเปิดช่องทางใหม่ ผ่านแมนยูแต่ว่าตัวนักเตะเองก็มองว่าโปรเจกต์ของอาร์เน่ สล็อตกับลิเวอร์พูลมีความชัดเจนและก็น่าสนใจยิ่งกว่า โดยเขาจะเซ็นสัญญาระยะยาว 6 ปี และก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งการคาดว่าจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ เอาละยังไงสุดครั้งเลยเมื่อลิเวอร์พูลมีแผนเสริมทัพอีก 2 คน และอาจจะใช้เงินทะลุไปกว่ามากถึง 1.7 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงมีแผนในการเสริมทัพอีก 2 คนในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แม้เพิ่งจะปิดดีลโอโกเอกิติเกดาวยิงชาวฝรั่งเศส โดยงานนี้ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการที่จะคว้าตัวโอโกเอกิติเกด้วยค่าตัวรวมแล้วกว่า 79 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,555 ล้านบาท ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 7 ที่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเจเรมี่ฟิลิปปง อาร์มินปิฟซี่ โฟเรนเวียต มิรอสเคอร์เคส จอร์จี้ มามาดาวิชรี และก็เฟรดดี้ วูดแมน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่หยุดเสริมทัพเพียงเท่านี้ แม้ใช้งบประมาณไปแล้วมากถึง 266 ล้านปอนด์หรือประมาณ 11,970 ล้านบาท โดยมีแผนจะคว้าผู้เล่นเข้ามาใหม่เสริมอีก 2 คน ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าเน้นไปที่ตำแหน่งกองหลังตัวกลาง และก็ผู้เล่นแนวรุกตามแผนของกุนซืออาร์เน่ สล็อต ทางนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวจะเดินหน้าในการคว้าตัวสมาร์เกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ยังคงไม่มีความคืบหน้าหลังจากที่คริสตัลพาเลซต้องการค่าตัวอย่างน้อยประมาณ 40 ล้านปอนด์คือประมาณ 1,800 ล้านบาท แม้เหลือสัญญาอีก 1 ปีก็ตามทีขณะเดียวกันหงแดงลิเวอร์พูลยังคงมีข่าวน่าสนใจในการแย่งตัวโรดริโก้ดาวรุ่งทีมชาติบราซิลกับอาร์เซนอลกันอีกด้วย แต่เรอัลมาดริดตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ 86 ล้านปอนด์หรือราว 3,870 ล้านบาท แต่หากว่าลิเวอร์พูลรวมทั้งมาเกฮีและก็โรดริโก้เองมาร่วมงานด้วยค่าตัวดังกล่าวได้สำเร็จจริงจะทำให้ยอดเงินทั้งหมดที่ใช้เสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 392 ล้านปอนด์หรือราว 17,640 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เอาละยังไงเมื่อเบ็ด365ร้านเดิมพันพนันออนไลน์เจ้าดังในอังกฤษยังมองว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่ดาร์วิน นูเญซก่อนหน้าชาวอุรุกวัยจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลใหม่ขณะที่หากว่าย้ายทีมลีกซาอุดิอาระเบียก็จะกลายเป็นลีกที่มีโอกาสมากที่สุดแซงหน้าสโมสรในยุโรปในครั้งนี้โดยนูเญซย้ายจากหน้าของเบนฟิก้ามาร่วมทัพของแดนลิเวอร์พูลในช่วงหน้าร้อนปี 2022 โดยค่าตัวสูงสุดเป็นหน้าประวัติศาสตร์สโมสรณตอนนั้นแต่กลับกันยังคงไม่สามารถจะเรียกฟอร์มคงเส้นคงวาได้โดยช่วงซีซั่น 2024 ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 8 นัดและก็ลงสำรอง 22 ครั้งขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์เรื่องของวินัยในการเล่นและการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายอยู่บ่อยครั้งแม้จะยิงไปถึง 4 ประตูในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่นปีนี้รวมซัดแฮตทริกใส่สโต๊กซิตี้ในเกมแบบปิดสนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่ากระแสเรื่องการย้ายทีมยังคงไม่จางหายไปเพราะลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางด้านของหัวหอกใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลหรือว่าโอโกเอกิติเกที่เพิ่งปิดดีลยื่นข้อเสนอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งอาจจะส่งผลให้บทบาทของเขาลดลงไปอีกครั้งก็เป็นได้อย่างไรก็ตามเบ็ด365บอลรับพนันออนไลน์เจ้าดังในอังกฤษมองว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่นูเยสจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปในเรทจ่ายต่ำกว่าทุนอยู่ที่ 8-11 แทง 11 จ่าย 8 ไม่รวมทุนเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์หลังจากที่สูญเสียตีโก้โชตาไหนจากอนาคตของเบโรดิอาสไม่แน่นอนและก็ตกเป็นข่าวรายวันกับบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกนะต่อเมื่อจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงโดยฐานะของเฉพาะหากว่ามีศูนย์หน้ารายใหม่ย้ายเข้ามา การโยกไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง เนื่องจากว่านักเตะมีแนวโน้มจะเปิดรับข้อเสนอจากฝั่งตะวันออกโดยเปิดจ่ายไว้อยู่ที่ประมาณ 54 คือแทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุน ขณะที่ความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนั้นเริ่มลดลงไป โดยเฉพาะกรณีของแอตเลติโกมาดริดและก็นิวคาสเซิลที่ยังคงไม่เคลื่อนไหวชัดเจน อัตราของทางต้นสังกัดของดาร์วิน นูนเญซในฤดูกาล 2025 ซึ่งจากทางด้านของสโมสรเบ็ด365 ลิเวอร์พูล 8-11 แทง 11 จ่าย 8 ไม่รวมทุน ไปสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย 5-4 แทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุน ไปแอตเลติโกมาดริด 12-1 แทง 1 จ่าย 12 ไม่รวมทุน ไปนิวคาสเซิล 12-1 แทง 72 ไม่รวมทุน ไปนาโปลี 14-1 แทง 74 ไม่รวมทุน และก็ไปอตาลันตา 16-1 แทง 76 ไม่รวมทุนนะ เอาละยังไงเมื่องานนี้มาแล้วทีมแรกที่จะทาบคว้าดาวดังลิเวอร์พูลคุยกันคืบหน้าถึงหลังไหนหลังส่อย้ายทีมในครั้งนี้ โดยกันนี้การโชว์แมคคาโต้สื่อสายตลาดนักเตะอิตาลีชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าเกี่ยวกับอนาคตของเฟเดริโก เคียซ่าในทีมลิเวอร์พูลหลังถูกจับตาว่าอาจจะต้องอำลาทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งยังคงยึดตำแหน่งตัวจริงไม่ได้หลุดโผรายชื่อลิเวอร์พูล 29 คนชุดไปทัวร์อุ่นเครื่องที่ปรีซีซั่น 2 นัดในทวีปเอเชียพบกับเอซีมิลานที่ฮ่องกง 26 กรกฎาคม และก็พบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่น 30 กรกฎาคม แม้ต่อมาจะมีการเปิดเผยบอกว่าเฟเดริโก เคียซ่าเองนั้นไม่ได้เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเนื่องจากว่ามีปัญหาเล็กน้อยเรื่องของสภาพร่างกายโดยทีมแพทย์ให้อยู่ซ้อมเบาๆที่สโมสรแต่ก็ยังคงมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายทีมทั้งนี้เฟเดริโก เคียซ่าต้องการจะลงเล่นมากขึ้นเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอิตาลีก่อนจะไปลุยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบสุดท้ายทำให้มีหลายสโมสรในศึกการโชเซเรียอาอิตาลีพร้อมจะดึงตัวอดีตดาวเตะจูเวนตุสกลับไปล่าสุดการโชแมคคาโต้เปิดเผยว่าโรม่าหนึ่งในทีมชั้นนำของการโชเซเรียอากำลังหารือกับลิเวอร์พูลเรื่องความเป็นไปได้ในการดึงตัวเฟเดริโก เคียซ่าไปร่วมงานด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลแม้ว่าหงแดงตั้งค่าตัวไว้เพียงแค่ 15 ล้านยูโรหรือราว 570 ล้านบาทก็ตามทีแต่โรม่าจะไปต้องขายนักเตะบางส่วนออกไปก่อนเพื่อที่จะรักษาสมุดบัญชีตามกฎทางการเงินขณะที่ยังคงมีหลายทีมสนใจเฟเดริโก เคียซ่าไม่ว่าจะเป็นทั้งนาโปลี อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน อาตาลันตารวมถึงจูเวนตุสทีมเก่าของเขาเองในครั้งนี้กันอีกด้วย อาจเรียกว่าเหนือกว่ายามานอีกนะเปิดผลงานของเอกิติเกทำลิเวอร์พูลทุ่มทุนโหดระดับหัวแถวมากกว่า 5 ลีกใหญ่ในยุโรปซะอีกเมื่องานนี้ทางด้านของออฟต้านะผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลสถิติชั้นนำของวงการฟุตบอลได้เปิดเผยสถิติที่น่าสนใจหลังจากที่ลิเวอร์พูลแชมป์ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลในการคว้าตัวโอโกเอกิติเก้ดาวยิงชาวฝรั่งเศสในวัย 23 ปีมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยลิเวอร์พูลเองนะครับผมยอมทุ่มทุนด้วยค่าตัวรวมแล้วกว่า 79 ล้านปอนด์หรือราว 3,555 ล้านบาทเพื่อจะดึงโอโกเอกิติเก้มาเสริม ตัวรุกด้วยสัญญายาว 6 ปีหลังจากทำผลงานเข้าตากับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลล่าสุดส่วนนั้นออฟต้าได้เปิดเผยบอกว่าโอโกเอกิติเกนั้นเป็นนักเตะอายุไม่เกิน 23 ปีมีส่วนร่วมกับการทำประตูและก็ยิงแอสซิสต์มากที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ในบรรดาผู้เล่นที่อยู่ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน กันโชเซเรียอาอิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมัน และก็ลีกเอิงฝรั่งเศสเลยทีเดียว และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ